เอาละครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในซีรีส์เล่าเบาๆเรื่องสุขภาพกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีสามข้อที่สำหรับคนที่อยากจะสุขภาพดีนะครับ ต้องเอาไปลงมือทำกันเลยนะครับ เพราะว่าสามข้อนี้จะเป็นสามข้อที่คนที่มีสุขภาพดีเขาทำกันนะครับ ข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของอาหาร อาหารการกินเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นตัวบำรุงร่างกาย อาหารที่เรากินเนี่ยจะมีสารอาหารทั้งนั้นนะครับ สารอาหารพวกนี้จะไปเป็นตัวบำรุงร่างกาย แต่ที่คนเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเกิดจาก อาหารที่กินน่ะ สารอาหารมันไม่ครบถ้วนครับ บางคนกินเฉพาะข้าวมันไก่ บางคนกินกะเพราไก่ไข่ดาว บางคนกินข้าวขาหมู ไม่ได้บอกว่าอาหารพวกนี้ไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ครบถ้วน ถ้าคุณกินอาหารพวกนี้คุณอย่าลืมว่าต้องกินผักเข้าไปด้วย คุณต้องกินผลไม้เข้าไปด้วย เพื่อให้มันมีวิตามินและแร่ธาตุสารอาหารมันครบถ้วน มันถึงจะบำรุงร่างกายให้กับคุณได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่เขามีสุขภาพที่ดีเนี่ย เขาจะค่อนข้างแพลนมื้ออาหารของเขาออกมาแล้วนะครับ ว่าเช้าเขาจะกินอะไร เที่ยงจะกินอะไร เย็นจะกินอะไร เพื่อให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากสุขภาพดีต้องแพลนตารางการกินอาหารของคุณขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย ความสม่ำเสมอของการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยกระตุ้นร่างกายทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ทั้งเรื่องของระบบการเผาผลาญ ระบบภูมิต้านทานของร่างกาย และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็เวลาเรากินสารอาหารต่างๆเข้าไป เรากินโปรตีนเข้าไป เราจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย การออกกำลังกายก็จะช่วยการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สามนั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนครับผม ข้อที่สามเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับที่จะอดนอนเป็นระยะเวลานานๆได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลเสียต่อร่างกายนะครับ หลายๆคนเนี่ยต้องมีการออกไปทำงานและกลับมาพักผ่อน ในช่วงที่เรานอนหลับพักผ่อนเนี่ย มันจะเป็นช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายในการที่เราใช้ร่างกายไปแล้วในวันนั้นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยชะลอความชราชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกายของเราได้นะครับ เพราะว่าร่างกายมันจะช่วยบำรุงช่วยซ่อมแซมช่วยสร้างกันตอนที่เราขณะเราหลับนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นสามข้อที่เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมสำหรับใครที่กำลังอยากจะสุขภาพดีก็ลองเอาไปทำตามดูกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับถ้าชอบข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับทุกๆคนนะครับได้มารับชมรับฟังก่อนใครเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ